ฮะ งานวันนี้ ถึงไหม
เอาละครับงานวันนี้
นี่นะครับ
มุงหลังคางานเกษตรครับ
เพื่อนให้หน่อยครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ทำด้วยถ่ายไปด้วยครับ ชิวๆครับ
กรมแรงงานอบรมมายังไงครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
ถ้าเขาให้ไปทำก่อสร้างอย่าทำนะ
ครับแล้วนี่คืออะไรครับนี่
อุ้ยมีงานบ้านนะครับ
<laughs>
ไม่ใช่ก่อสร้าง
รับต่อเติมได้ครับ
ครับ ทั่วไป
อ๋อทั่วไป
เรื่องหน่อยครับ
อ๋อ
ใกล้ถึงเวลาพักครับ พัก5 โมงครับวันนี้แดดร้อน พัก5 โมง
เวลาพักนี่ทำอะไรบ้างครับ
นอนดูหนังครับ
นอนดูหนังอ๋อ พัก5 โมงเข้ากี่โมงครับ
นะ
เข้าอีกทีกี่โมงครับ
4 โมงครับ
4 โมงเย็นนะครับ
ใช่แล้วครับ
โอ้โห
พัก 5 โมง ทำ4 โมงเช้าไม่ได้
<laughs>
นี่นะครับ
อากาศเป็นไงครับอิสราเอล
ร้อนมากเลยครับ 40 องศาครับ
ร้อน อ๋อ
ครับ
อยู่บนเย็นไหมครับเย็นสบายครับ
โอ้โหตอนนี้ประมาณ35 องศาครับ
<laughs>
ทำเรื่อยๆครับส่งมาเรื่อยๆครับ
กระเบื้อง กระเบื้องนะครับ
ครับ รู้เลยครับตอนนี้ ยิ่งทำยิ่งจะเหมือนงูไปทีแล้ว
กลับไปรับเหมาเลยครับรับเหมาก็มุงหลังคา
ครับรับหมดครับ รับทุกอย่าง รับพองั้นอย่าครับเลิกครับ พักแล้วครับ
อ่าโอเคครับบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อย
นะ บ๊ายบายแล้วเลย
ครับ
ดีครับงานวันนี้ครับบ๊ายบายครับ